คุณลูกค้าคะ วันนี้แม่ค้าว่างนะคะ เปิดร้านค่ะ รออยู่ รออยู่นะจ๊ะ จัดเต็มค่ะ มาเลยค่ะ เปิดร้านน้องๆ หนูๆ รอต้อนรับอยู่ บ่กัดค่ะ ใจดี วันนี้มีอะไรมาบริการลูกค้าจ๊ะ ฮะ ก้า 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 มานี่ ก้า หมากวนตีน เบิ่ง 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 นอนเซย เบิ่งบักกี้ กี้ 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 กะเอาโจ้ ว่า นั่น กี้ ก้า มานี่ หันมานี่ หันใส่กล้องก่อน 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 นั่น เอา นั่น เสย มา ก้า มา ก้า มา อันนี้บ่กัดค่ะ ไม่กัด อันนี้ขี้เล่น อันนั้น โอ้ ขี้ฮ้าย อันนั้น นี่ขี้เล่นค่ะ นี่ๆๆ หมาตัวนี้ขี้เล่นนะคะ เลี้ยงง่าย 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 เลี้ยงง่ายนะเราอะ แม่นบ่ เลี้ยงง่ายบ่ พี่ก็นอน นอนสบายใจเฉิบเลย อ้าว บุญรอด น้องแมว ทักทายกล้องเลยหนู นี่ <laughs> เจ้า เจ้า ตื่น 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 ตื่นก่อน <laughs> แค่นี้ละค่ะ เปิดร้านอยู่นะจ๊ะ